โรงเรียนขนาดเล็ก ที่เขากำลังจะยุบเลิกอย่างน้อย เจ็ดพัน โรง ทำไมผมถึงสานต่อจากหมอประเวศว่าเป็นดุลยพินิจ ของประชาชนที่ส่งลูกหลานไปเรียน เพราะประวัติศาสตร์การศึกษาไทยนั้น บอกไว้ชัดเจนว่า โรงเรียนประชาบาลที่จัดตั้งขึ้นทั่วประเทศให้ลูกหลานไทยได้เรียนนั้น ประชาชนร่วมกับ รัฐบาลไทยเป็นคนจัดตั้ง ในหลวงรัชกาลที่ห้าชี้ช่องให้ว่า ให้อาศัยวัด ซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นกำเนิดของโรงเรียน ประถมทั่วประเทศเกิดจากประชาชนร่วมกับรัฐบาลช่วยกันจัดตั้งขึ้น แห่งแรกที่โรงเรียนมหันนภาราม แต่ตั้ง ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาเมื่อประกาศใช้การศึกษาภาคบังคับ กระจายไปทั่วเนี่ยกระทรวงศึกษาทำไม่ไหวหรอกครับ แต่ได้ บารมีของวัด และของประชาชนที่เห็นคุณค่า รวมตัวคือจัดตั้งขึ้น ถ้าเป็นในเมืองก็ใหญ่หน่อย ไม่ใช่ในเมืองก็เล็กลงไป แล้วก็ ในท้องถิ่นห่างไกลก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมาก แต่ทุกอย่างนี้จัดตั้งขึ้นด้วยน้ำใจ ด้วยกำลังทรัพย์ กำลังกาย และกำลังศรัทธาของประชาชนที่เห็นคุณค่าของการศึกษา เริ่มต้นทีเดียวนั้นไม่ได้มุ่งเอาวิชาหนังสือเป็นแกนหรอก จริงอยู่วิชาหนังสือเป็นเรื่องสำคัญ แต่สิ่งที่มุ่งก็คือให้ สู่รากเหง้า ของไทยเรา สู่รากเหง้าในที่นี้หมายถึงว่า คุณธรรมทั้งหลาย วิชาทำมาหากิน ความเป็นอยู่ วัฒนธรรม ภาษา ก็ให้อาศัย พื้นฐานรากเหง้าเดิมที่เรามีอยู่ทั้งสิ้น ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อประกาศใช้การศึกษาภาคบังคับทั่วประเทศนั้น เป็นนโยบายของรัฐโดยตรงที่บอกว่า ครูเป็นผู้อ่านออกเขียนได้ แล้วให้เอาผู้คนที่มีความรู้ความสามารถหลายๆด้านมารวมกัน จัดตั้งเป็นครูในโรงเรียนให้ได้ วิทยาฐานะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่มีหรอกครับมาทีหลัง แต่ไม่ได้หมายความว่ารุ่นปู่ทวดเรา รุ่นพ่อแม่เราจะฉลาดน้อยกว่ารุ่นหลังไม่จริง ผมว่าจริงๆมันตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปว่า รุ่นก่อน มีสติปัญญามีความสามารถและไม่รักไม่ละทิ้งรากเหง้าเดิม นี่คือความเป็นมาของเรา แต่ตอนนี้โลกมันครอบเรานะฮะครอบไปทั่วโลกเราก็ถูกครอบด้วย เราก็มาหลงไหลวิชาการแบบฝรั่งมากเกินไป จนกระทั่ง ถูกลากจูงไปในกระแสโลกตะวันตกมากจนเราลืมตัวเราเองว่าเราเป็นใคร รากฐานเราเป็นยังไง ผมรู้สึกจับใจความเห็นของ ครูเตือนใจดีเทศที่อยู่ทางเชียงรายนะฮะ ที่บอกว่าการศึกษาสมัยใหม่สอนให้รู้ ทุกอย่างที่เป็นเรื่องสมัยใหม่แต่ไม่สอนให้เขารู้จักภาษาของเขาเอง โดยเฉพาะชนเผ่า ทั้งไทยใหญ่ทั้งกะเหรี่ยงทั้งมูเซอร์ลีซออะไรต่างๆเขาเขาไม่ได้เลือกเกิด นะครับไม่ได้เลือกเกิดเขาเกิดมาเองแล้วเมื่อเขาเป็นลีซอ เป็นมูเซอร์ เป็นไทยใหญ่ เป็นไทยลื้อไทยเขิน เขาผิดอะไร ถึงไม่ให้เขาเรียนภาษาของพ่อแม่เขา วัฒนธรรมความเชื่อของเขานี่เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่ผมเอ่ยขึ้นนี้หวังไม่ได้จากโรงเรียนใหญ่ในกรุงและในเมือง แต่หวังได้จากโรงเรียนที่อยู่ในชนบทที่เขายังไม่ลืมรากเหง้าของเขาเอง ผมเองไม่ใช่เด็กกรุงเทพครับผมเกิดทางใต้ คุณพ่อผมภูเก็ตคุณแม่ผมนครศรีธรรมราชผมโตกับคุณยาย ผมเคยอยู่โรงเรียนวัดดังนั้นผมจึงเข้าใจโดยเนื้อแท้ว่า อะไรที่หล่อหลอมให้ผม เติบโตขึ้นมาได้จนบัดนี้นั้นเพราะรากเหง้าของของเดิมไม่เฉพาะจากโรงเรียนเท่านั้น ผมได้จากคุณยายคุณพ่อคุณแม่ผมมากมายในความรู้ที่ได้ นั้นตรงนี้เองผมคิดว่าจึงเป็นเคล็ดสำคัญที่บอกว่า ถ้าจะต้องเลิกหรือไม่เลิกโรงเรียนขนาดเล็กกันแล้วผมเห็นด้วยกับคุณหมอประเวศนะฮะตั้งใจอยู่แล้วว่าประเด็นนี้สำคัญว่าต้องฟังเสียงประชาชนว่าเขาจะเอาหรือไม่เอา และอีกอย่างก็คือการที่จะยุบโรงเรียนเล็ก ให้มาเรียนโรงเรียนใหญ่ เด็กตัวเล็กๆอายุหกขวบต้องเดินทาง อันตรายเหลือเกินรถโคตรทรหดทั้งหลายที่ขนเด็กมาโรงเรียนนั้น ก็ไม่ใช่ว่าเป็นรถติดแอร์สมัยใหม่เหมือนอย่างในกรุงเทพ เพราะงั้นความยากลำบากเรื่องอาหารการกินอีกอะไรต่ออะไรอีกมันมันลำบากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องคิดให้มาก